กรุงเทพ กูเคยมาอยู่พัทยาสักที ทำงานอยู่ที่โน่น ไม่เคยมาที่พัทยาสักทีเลย
ไป อะไร
<laughs> ทำไมต้องแต่งเป๊ะขนาดนั้นเพื่อน
ไม่ได้
คนอื่นเขายังไม่แต่งเลยเขาจะขึ้นไปเขาจะนอนพักผ่อน
เป๊ะบางใดซู เละตุ้มเป๊ะละคืออยู่มาเป๊ะมาเป๊ะ
ทำไมต้องแต่งหน้าเป๊ะคะ หนูจะไปหาผัวแถวกรุงเทพเหรอคะ
เอา
หืม
นิดหน่อย
ได้ก็เอาเนาะซูเนาะ
บอ สบายดีเด้อพี่น้องเพิ่นมาใหม่เพิ่นกสิแบบว่ากำลังตื่นเต้นอีพวกมาเก่าน่ะน้อยเลยอยากเมื่อเลย
มาโลดมาโลดใครอยากเมื่อกูบ่เมื่อดอก
เอาเราเบื่อฉันเหนื่อยแล้วฉันเหนื่อย อ่ะพี่น้องคะ
มากับมาผู้เดียว
บางบาง บางที่ไอ้พวกนี้อาจสิกลับวันที่สิบสามนะคะแต่เจสีเพิ่นสิอยู่เดือนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นมีนัดกับผู้บ่าวเพิ่นสิอยู่หนึ่งเดือน
มันกำหนดบัตรเลย
<laughs> บัตรหมดเช้าแปดมื้อได้หญิง
ก็อย่า
อื
ก็พอดี
มเธอจะไปอยู่กับผัวแถวไหน
เฮ็ดงานนำกันนี่ล่ะ
<laughs>
เบิดเงินเลยเด้เออ
เฮ็ดเฮ็ดเอ้ยเบิดเงินเป็ดงานฟาไทม์กลับปะ เมื่อสองร้อยเอ็ดฟาไทม์นะ
แกสิแบบนั้นเหรอวะอ๋อขอโทษ
<laughs> ผมมีค่ารถ ผมมีค่ารถกันไปเอางานแฟนไปเฮ็ดงานกลับนะคะค่ารถกับผมมี
บ่มีค่ารถกับย่างลาดทุ่งค่ะ
นี่นี่ เงินนี่เงินมาขึ้นอีกเงินไกลเงินกู
เงินกูและมึงงมไปบ่เหวจากลงนะ
บ้าเก็บให้จนเบิดเงินกู
<laughs>
ใครใครยืมเงินสูง
จริงเหรอ
อ่ะมีคนยืมเงินมึงเหรอ
ตอนไหน
จริงเหรอตอนไหน
สาวมาเลยติดหนี้ตลอดนะหล่อนน่ะ
คุณลงเมื่อย
เออเครื่องสแกนก็มี
ตื่นมาพอติดหนี่
อืม
เมื่อยแล้วก็สู้เมื่อย
ที่มันมันยืมเงินมึงเลย
ไม่รู้มันเอาไปแบงค์พันแล้วมันคืนมาเท่าไหร่ไม่รู้อะ
ห้าร้อยกู
<laughs>
เออ
ก็จำได้
ตื่นมาแล้วติดหนี้ ยอมใจนางแหละแหละ สวยรวยมากตื่นมาแล้วเป็นหนี้
ซุ คือว่ากูมีแบงค์ห้าร้อยนะเมื่อคืน กูว่าสิให้ตีผู้ชายกูจกมากูก็เมาเนาะ อ้าวมันคือเลขหาเลข
<laughs>
เฮ้ยจะพี่ให้ใหม่
บ่เขาก็สิดีใจหุ่มๆตอนควักออกบ้านนะแปลว่ายัดเขาคืน <laughs>
ไม่เอ็ดว่ากูเมากูก็มีสตังค์โอ้ยมีสติอยู่โอ้ย
ไปไปไปกินก๋วยเตี๋ยวนะสดร้อนๆนะ
ใช้อันพี่เมื่อวานบอก
คนซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝากอะ
เอฟซีมาอีกแล้วบ่
อีกแล้วเราโอ้ยกัน
ฮะ
เอฟซีมาหาอีกแล้วบ่
อืมมาหาหอดเทือนหอดชาน มาแรงแห่งสิมาหาหลาย
อืมหนังหนัง
รางวัลที่หนึ่งเลยให้เผื่อได้เด้อ
หกล้าน
อืมกูยืมแล้วจักล้าน
ต้องออยดีๆนะ
<laughs>
สก็ได้หกล้าน
เอาแล้วบอหกล้านนะ
แป๊บนึงเด้อจ้า กำลังตรวจทรัพย์สิน
สู้เด้อไอ้ขอเป็น สัมภาระตอนมานั่นกระเป๋าเดียว
ตอนเมื่อนี่ก็ได้
ตอนเมื่อยังไม่ได้ฮอด
เนาะ
ยังไม่ได้ฮอดกรุงเทพซ้ำ
กูจะสร้างกระเป๋า
ป้าหนึ่งสองสามสัมภาระ ต้องรวมของกินนะคะข้างอำมาลาก็มีสัมภาระนะคะ
ของกินยังไม่ได้ออกจากตู้อีกนะคะเนี่ยยังไม่หมดนะคะ
<laughs>
ต้องหอบไปกินที่กรุงเทพอีก ไม่ได้ประหยัดเงิน
โพดโพ
ส้มตำห่อมาวันกินหรือยัง
ก็ไม่ได้กิน
มันมีเหรอส้มตำนะ
มีลาบ
แต่ไก่
กับไก่
ข้าวเหนียวเต็มอาญะ
มันหมดหมูแล้ว
ข้าวเหนียว
อยู่ค่ะ
บ่สู
สุดแต่ไปซื้อเพิ่ม
พี่ตุ่นเลย พี่ตุ่นมาลากสั่งข้าวเหนียวให้เพิ่มอีก
สี่ห่อ
เออ เจ๊ผมสั่งข้าวเหนียวไว้เพิ่มให้พี่นะไว้
เวฟก่อนสิ
พี่หิวเอา
เวลาเวฟก่อนถ้าจะกินอ่ะ
สั่งตรงไหนแล
มีคนก็กินร้อนๆแบบมันไงอยู่
้ว นะพี่ตุ่น
ตื่นมาเมื่อคืนเป็นหนี้จากบาทฮะ บอกมาดู
ห้าร้อย
แน่ใจว่าห้าร้อย นี่ฉันอีกแล้ว
แล้วก็ยืมแต่อีสิ
<laughs>
นี่มึงมีเหรอ
นี่กูพันหนึ่งค่ะ
นี่กูไม่ไหว
<laughs> พันกว่าเลยค่ะ
มันเป็นนิสัย
บัตรกอดสองพันนะคะ
เป็นนิสัยและสันดานของมัน
มันเป็นมันมันเป็นนิสัยและสันดานของตัวกูใช่ไหม
เออ ตื่นมาแล้วก็ทำเป็นไม่รู้ กูไม่ได้แม่กูไม่ได้บอกให้มึงสแกนเออ
ใช่ไหม แอบ
แอปเนียน
ก็สร้างดอกกลับไปฮอดบ้านอยากกดตู้ เอ ที เอ็ม ใหม่ เอ ที เอ็ม เงินล้าน
เผ็ดหรือเปล่าวะ
อีนั่นโบกหนังหน้าไม่ใช่เหรอ
เออบอกก่อนหมูยังบ่แล้วอยู่ว่ะ
<laughs> นางต้องเป๊ะนางเพิ่งมานางบอกนางต้องเป๊ะนางจะหาผัวคืนนี้นางว่า
โอ้ย
กินยังนี่กินยังนี่
ของแล้ว
กัน
ไปรอดซื้อ
มากินด้วยกันกินด้วยกัน
อิ่มแล้ว
มีแผลเห็ดพิลิกรรมนั่นก็มีแผล
โอ
มึง้เศร้านี่แผลเพิ่นนะเฮ้ยเป็นตาย่าน
ย พี่น้องจ๋า
หัวเข่าสองหัวเข่านะซ้ำรถล่ม
มาสองมากับนี่ เอฟ ซี เพิ่นเอาของมาให้กินเลยขอบคุณค่ะ
บ่แม่นบ่แม่นตอนมึงกระโดดมันบ่
สงสัย
เบิ่งในแผลในขามันนะ
กระโดดน้ำตื้นหมด
งมงมหาพญานาค
แต่ตอนมันตุ้มลงน้ำตื้นนะแม่
งมหาคนตอนนั้น
จะว่าตอนนั้นบ่จัก
ตรงไหนวะ
ที่กระโดดน้ำตื้นน่ะตุ้มลงตอนโดดตอนแรกนั่นน้ำเพียงหัวเข่ากระโดดนั่น
ลงตอนแรกนะ ใช่เออ
ดู อันนี้ตั้งแต่ ไปขึ้นเขา
ไก่อะกินได้เสยได้
เหรอ
เวฟแล้วก็กิน
มาไม่เห็นที่แตกแต่
ไก่อบโอ่ง
เอา งั้นจะพัก
ว่าอาม่าไม่ได้กินอยู่นะ
ใส่ดีกว่าได้
กินกับเบิ้ลเนาะ เว็บแล้วเว็บ
เอาเราไปสามหมื่นสามคืนคุณ
เว็บแล้วเว็บอีกนะเฮ้ย ได้ด่า นี่นะก็ซื้อหลายโพสซื้อกระดาษ
มันเป็นชุดของมันอยู่แล้วจ้าบ
ชุดใหญ่ติ
ชุดใหญ่จะไม่มีอันอันเนี้ยเรื่องอย่าง
โคกเหรอ
ฉันหมัก
มันอันเพชรเนี่ยนะ
ฉันหมักกินแซ่บ ลองหน่อย
เอาจริงนะ นี่
ต้องมีผักนะคะ อาลือผักลาบเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ผักลาบด้วยนะ
ใช่ มันมีผักจะกินก็กินผักลาบเลย อ่ะหญิงมากินข้าวดิหญิง
กินขนมไปเลย
ล้างถ้วยก่อน
ตื่นขึ้นมานะโอ้ยปวดหัว
ซื้อยาไปกินมากินกับมึงมาปวดยาไปเจียว
จะกูเสียเงินจากร้อยเมื่อคืนไม่ได้ใจได้เลย
มันสิเศร้าโลดเลยหญิง
มันนางอันนี้ฉันว่าไปนอนกดร้องงองอยู่สิ
กินข้าวเออ
ปวดหัวอยู่ อืมมันปวดต้นคอมันคุณมัน
จัดการ
กูเธอกินเค็ม
หืม
เธอกินเค็ม
มันกินหวานไปแล้ว
ก็กูสิปวดอันนั้นนะกูไม่มีเหล้านะกูกินบ่ได้
เราเองที่เป็นกาแฟ
บ่ตอนไป
หวานหวานนะคือน้ำผึ้งนะ
เจ้าของบะเจ้าของ
ปวดเด้อนั่นนะ
ยังดื่ม
ผมบามาให้
ตัวเดียวก็เลยเขากินจุดไฟนั่นแหละ
เพิ่นเลี้ยงบ่
เออ
เอ้าคือบ่เอิญเพิ่นแน่แต่กินหันหลังใส่ว่า
อิ่มแล้ว
มานั่ง
เอ้ากูบัง
มึงมันมากิน
แจ็คกับไมเซอร์
โทษขอโทษเยอะ
แจ็คอะไรมาให้นะแจ็คกับไมเซอร์
ๆใช่ละฉัน
แห้งนะกินแล้วก็เมา
อ้าวหล่อนไปล้างถ้วยที่ว่ามาใส่ค่ะ
โล ฉันกินน้ำก็ได้
กิน
กินแน่
มาสดร้อน
น้ำพุซื้อมาให้แล้วมันติดติดจะได้
ๆแล้วเสียเมื่อไปกินบ้านบ่
อ๋อ
สู มีแต่หมวย
ปลาขาวปลาหน้าไปแล้วก็โจกเมื่อยหมด
แล้วมันกระเพาะขึ้นอีก
มันแห้ง
อร่อยดี
บ่ได้กระเพราเป็นกะทิแล้ว
เอามาล่าเธอเธอจากพัทยาจากจากปีแล้ว
สามแปด
ที่ปีสามแปดเนี่ย
อีหยังว่าบ่ได้ถามอันนั้นมันตอบก็ตรงคำถามจากพัทยาบ่แม่น
ไปใส่
เอาเราทำใหม่
หมายถึงว่าเธอจากพัทยาไปจากปีแล้ว
จากพัทยาไป
ไปบ้าน
อ๋อ
นั่นแล้วกูก็ยังว่ามันก็ตอบเป็นอายุ
อยู่ ประมาณสิบสิบห้าปีบ่เคยมาเลย
ป้าสิบห้าปี
คำตอบออกมาเป็นอายุ
ก่อน
ตั้งแต่อายุประมาณ ประมาณสาวสาวสองสาวสาม
อืมแล้วเหมือนก็ไป
มาอยู่แถวไต่มารินเด้
อืม
มาอยู่แถว
ไม่พัทยาไอ้บอกบอกกิ่ง
อืม
อยู่พัทยาได้ผัวทุกคน
ไม่ได้บ่ได้จะคน
หาว่าจนบ่จักทางออก
เสียสื่อคนอยู่พัทยาเบิด
อันนี้
มึงอยู่พัทยาแต่รุ่นนู่นมึงสมควรจะได้คนเลี้ยงแล้ว
ฉันไม่ได้จับแขกเนาะ
แต่แขกมาจับ
จับแต่ จับแต่ฝรั่งบ่
ไปนั่งอยู่แต่ในครัว
ฉันหยุดอืม ฉันอยู่ครัวนู่น
ตายเลย มาทำงานอยู่พัทยา
ล้างแก้วล้างอะไรนู่นฉันไม่ได้ออกมาเล็ดเล็ด
บาง
ก็จะอยู่แต่ในครัวเราไม่คิดใฝ่ไปว่าเออต้องไปเดินยิ่งไปหา
แล้ว
ทำงาน
เยสีเคยมายัง
ออกมาเดินนะออกมา
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ
อืม
เห็นจะเคยเห็นแต่ พวกวีไล่จับแขกกันเห็นต่อ
อ่ะมาเด้อกินน้ำกัน
เอาเลยจ้ะ
ขอบคุณหลายๆสื่ออันนี้เนาะ ไปด้วย
แล้วจะไปเทใส่นี่นะ
เธอคือประเทศลงทองมันเบิร์ดจัน
โอ้ยเฮ้ย
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
หุงบ่มีบ่
เทนี้ได้ไหม
กินก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยมันมันจะ
อยากให้หุงพวกนี้นะ
ติดตันต่อมันติดตัน
อืม
เธอเอาเคี้ยเคี้ยออกก่อนเคี้ยเนื้อออกก่อนแล้วค่อยเอาน้ำเท มันติดตันทอเขา
ป้าเธอบ่
เทลงแต่น้ำมันละ
เธอบ่รู้จักอะไรติดเก็บ
เคลียร์มันออกไปแล้ว
เธออายุจักปีแล้ว
หาว่าคนแก่
ถาม
แค่สี่สิบแปดเอง
เธอคือบ่รู้จักฉัน มันสิเห็นแนวใดกับมัน
จนว่ากูก็เป็นน้องมึงน่ะ
หรือว่าในชีวิตนี้เธอบ่เคยล้างถ้วยติ
อืม
เอาอยู่บ้านกูก็สาดจ้วกโลด
ก็ลูกกูดีเนาะมันจะต้องขอเผื่อ
อยู่บ้านมันก็ใส่แม่มัน
นี่กูว่าตื่นแต่
มันได้จนแม่ไปบ่ได้ก็ยังใส่ บ้า
เอ้ยอันนี้มันอัน
มันคือความจริงหรือเรื่องเล่น
เล่นได้
ความจริงนี่แหละค่ะ
เล่นด้วยแล้วก็จริงด้วย
มันเอาความจริงมา
หมูสาแก่ดอกว่าแม่
จริงนี่แหละบ้า
แต่พ่อแม่นางแกว่าอย่าไปโดนเด้อคิดฮอดเด้
อืม มันมีผู้ใส่แล้ววะ
บ่มีผู้ใส่แล้ว
บุไม่ไปใส่แล้วเลย ไปบ่ได้คาดเอา ว่าเห็นบาปแม่กูเลยสูบเลย
เพราะว่าเรื่องจริงเนาะ
อ้าว แล้วว่าไปดีว่าบ่ให้มาโดนแล้วอยากคิดฮอด
นั่งกินข้าวแซ่บนอนรับคือยังเนี่ยนั่งขายลูกประกัน อืม อาหารแบบบ่ต้องปรุงเลยแซ่บเลย
ฮะ
แบบบ่ต้องปรุงเลย
แม่ฉันน่ะ
น้ำมันอะไรนวดอยู่
งามเลย
อืม
ไปแล้วเพิ่นกินส้มกินข้าวแซ่บป่ะวะ
ฮะ อืม ใช่เราไม่ได้กินเลยเด้นี่ก็เริ่มบ่อยากอีกแล้วเด้ เริ่มปลาเขาปลาน้ำอีกแล้ว
เข้าไปกัน
ว่าบ่ถามแบบกินข้าวต้มกินข้าวแซ่บป่ะ
ฉันในช่วงกินนะ มันสิลงมามันก็บอกบอกให้เขาวิธีชง
ถึงมาซาถึงมาซาโพดเนาะ
ฮะ
มันสิลงมามันก็บอกบอกวิธีชงให้เขา
ถึงว่าจะถึงมาจะประมาณจะ
ช่วงไหน
ที่ยี่สิบมิถุนายนเขาจะได้พา
ชงยากบ
เป็นยังสิบ่บอก
ไปเที่ยว เขาบ่มีรถแล้วรถเอารถเอาไปไปบ้านแล้ว
ยังชงแล้วก็บ่ได้
ก็ได้พาไปเที่ยว
แล้วเราเปิดแล้วก็ว่าจะชงแนวใด
นี่ก็เที่ยวสุดๆแล้ว
เป็นยังสิบ่บอกก็บอก
จนเพลีย
ฉันจอบแบบส่งเสนาม
บอกว่าให้ช่วงอัน เครื่องสอดชาแก้วหนึ่งนะ
ว่า
เออ
คำที่ส่งให้เรากินอยู่แต่ว่า
ฉันถามบอกบ่อยว่าช่วงยุ
มีโอกาสไปเด้อ
มันก็สิส่งมือฉันลงนั่นแหละ
ไป
แต่มองเที่ยวประเด็นนี่เดี๋ยวประเด็นมีแล้วนี่นะประเด็นไม่ในเมืองเดียว นึกว่าเมืองแนวมองเที่ยวมันก็ไม่ได้เป็นแล้วนี่
ก็เห็น
ที่จะผับไปละ
มันมีแต่นั่งซิวๆกันนะสิ
แล้วก็ผับ
ภาพแบบกะโหลกละแบบมันภาพบ้านนอก มองเที่ยวกับแปดกิโล สิบกิโล
ไอ้พวกเตี้ยบอกเป็นไดหนทาง
เพื่อสิไปหอดนะคะ
ถนน
ลูกไหลหอดหัวผม
ไหลขึ้นมาตายหรือหอดหัว
ได้บ้านอย่างเธออยู่นี่นะ
มันใส่
เออลืม
เดี๋ยวมันไหลลงหอดตีน
ฮะ
แล้วเขาไปเอา
เดี๋ยวก็น่าลืมเด้อ
บัตรหมดอายุแล้วล่ะ
เพิ่นก็ต้องเก็บ
ดีแต่สบัตรเซ็นออกอีนี่เซ็นคำมาที่เสียกันพันหนึ่งค่ะ
ทำไมอ่ะ
กูเสียที่ตมพันหนึ่งอ่ะ
ฉันแค่สามร้อย
ก็นั่งอันบ้านนางตาย
บัตรบริเซ็นออกเล่มเก่าเด้
อ่า
พัดบริเช่นออกบริเช่นเข่า
ก็ต้องเอาไปให้เขาเบิ่ง
ข้อมูล
ข้อมูลมาอยู่ในอันคอมเธอ
แนว
เขาสแกนก็ขึ้นแล้ว
กูกูคือเบิ่งให้คืนจ้ะไปเก่ากูกับมี
ทุกมือมันบ่คือแตะเก่าแตะก่อนนั่นเอาเล่มเก่าไปเปลี่ยนนะบ่ขึ้น ถึงมันก็เห็นเล่มใหม่โลดมันขึ้นมันขึ้นข้อมูลเก่ารหัสแม่นรหัสตัวเก่าชื่อเดิมแม่นรหัสตัวเก่า
ตอนกูไปเฮ็ดกูบ่ได้ถือพาสปอร์ตกลับไปเฮ็ดไปนำ
คอมเนซีซี
โอ้ยเมื่อยดิบัดนี้
กระเป๋าคืออะไรหน่อย
พอกันอยู่กรุงเทพแล้วจ้ะพี่น้องค่ะมาแรงอย่าลืมนะคะ
กูข้ามลาว
มึงอัด
ทุกภาคเลย
คลิป
ตั้งแต่เหนือยันใต้
กูกินงอกได้สู แต่เมื่อคืนก็ยังเอาชีวิตไปจากรอด
กินหลายโหดมันกูเคยเห็นมันกินหลายปานนี้
แม่นบอกกูกินหลายติ
เจอแจ็คกับไมเซอร์ออกไปอีกเบียร์อีก
กูเห็นคนนั้นหัวสุก
มันมีแก้วเหล้าแก้วหนึ่งนั่น
มึงหลงแก้วบ่
แก้วนั่นแหละ
ไม่ได้ลงแล้วเขาใช้เหล้าฮะ
เขาหลงทรงเดมันหลายคนทรง
ลงปวดหัวเลย
นั่นไปเล่นอันนั้นกับข้าวประจัก
นางเอือกเอือกเอือกเบิดเลยบ่
ไม่บอก
นั่นไปเล่นเกมนะคะประจักเคย
เรื่องนี้
เกมที่เปายิงฉุบแล้วก็กินเบียร์กินเหล้า
เอ้ยไปหันกูเต้นจนปวดขา กูได้เต้นมีแต่คนแน่มึงกูเต้นกูไม่เคยพ่อเฮ้ย
เป็นแซมสิบเต้นเกินหมู่ ยังบ่ลงคอกับเต้นเกินหมู่เกินพวก
เฮ้ยไปนั่งซิวๆอยู่บ่าพลังก็มาก็เต้นใส่ย่างย่าง
อะไรว่าเป็นสนับบันเพิ่นเนาะ ว่าเจ้าของร้านเนี่ยอันนี้
เจ้าของร้านนะครับพลังนั่งเต้นอยู่ก็เปิดหมอลำให้ฮะนี่แม่เต้ยว่าสั่น
จนเปิดหมอลำหายกูที่เรามาเปิดหมอลำหายเหรอ
กูเลยอยากอาย พลังก็นั่งเบิ่งศพโลกเบิ่งกระเทยบ้านนอกหืม
เฮ้ยเขาก็หัวอยู่ด้วยล่ะ
เพิ่นว่า
เขาแบบเขาแบบหมักนี่แหละเจ้าของร้านเลย
จากที่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเปิดหมอลำจักเทื่อในร้านนี้ว่าซั่นว่าเพิ่นเปิดหมอลำ
เจอยูทูบเบอร์ไปนั่งกินต้องเปิดหมอลำให้เต้นนะคะ พวกนางก็กระโดดสุดฤทธิ์ค่ะแถวนั้นค่ะ
ไปไปแรกๆกับไปซุ
ข้าวเหนียวบดซอยค่ะ
ปุ่มอยู่นี่แหละ
เราเข้าไป
เตรียมค่ะ
สงบเสงี่ยม
เมื่อไปซองอะไร
พอเพิดจองเทเวอร์เท่านั้น
สาม
อ่า พันไปซองเดี๋ยวพันไปซองแต่เริ่มออกลาย ค่ะ
บัดเดียวสุดท้าย
เริ่มบ่มี
ไอ้ไอ้คนอยากเลี้ยงกับพี่น้องขายอยู่ต่างประเทศยังโทรมาให้หมู่แต่ ยกเบียร์มาให้นะคะโพดโพ
ตอนแรกฉันเห็นว่าคืออันโทรศัพท์มา ไม่อย่างนั้น เจ้าหน่ะอ๋อ
เราก็โทรมาเล่นเนาะเราก็โทรมาเล่นเนี่ยเนาะ
เออ
หนา
โทรมาหาฉันนี่
หนามันกุ้น
แล้วโทรมาเล่นกับอัน
โลกมันโกงไปนั่งไปนั่งถือร้านเลยเพิ่น
แล้ว อันแล้วโทรมาเลยแล้วเห็นพวกเฮาเล่นพูนเลยเฮ้ย
อ๋อ
เออ
เป็นร้านหมู่เพิ่นเลย
เออเห็นว่าเล่นพูนหรือว่าอันถามว่าพวกแม่พวกอันเจ็บเจ็บอันเจ็บพลาบอกแม่เราอ่ะ ก็เลยคุยกันแล้วก็เริ่มใหม่
นะ
ชู
มันจะ
กินบ่เบิด
เบิร์ดกูเองกินแต่น้ำนี่พวกกินข้าวแซ่บไอ้แต่กระเบิดคือห้าวหนูสิกินเบิดแต่เกลือ
ซอยเนี่ย ซอยกันไปเฮามียังเฮากับซอยกัน ยามกินเฮากับกินกัน
เราพยายามกินให้หมดมันได้เยอะจริงๆนะ
อยู่ในห้อง
สั่งพิเศษเหรอ
โอ้ยกูอิ่มแล้ว บักห้านี่แม่
เก็บมามึงออกก่อน
จะต้องหาเล็บหมา
นางหมักในสุดนี่นั่น
แม่งมากเสือ
นางใส่ไปหอบตีบนางใส่ไปทะเลลมพัดเห็นเบิด
ตื่นโอ้ยกูเห็นหลายคลิปเลยนะมือหนึ่งมือหนึ่งหลายคลิป อันตื่นมาแบบ นุ่งแต่ผ้าคุณนุ่งกับนุ่งลงมาจะสิแต่อันนี้แบบไปห่วง
มึงหมดตกใจว่า
โอ้ยไว้อยู่แล้วอีห่าน่ะก็เป็นบ้าเสงอหาโทรศัพท์กุดวิชาในห้องมาจากตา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 หมอกนะป่ะคะ
เอ้ย
ที่เขาไปปาไว้อยู่นอก
ไอ้ยูนี่นะบอกเป็นอย่างมันมีแต่ซุมเฮาอยู่เฮือนนั่น กูนอนตื่นตาแล้วตื่นที่นี่ไปนั่งอยู่หน้าบ้านพาคนนุ่งมัดเคิงซองกระจกโอ้ยบ่อายลูกบ่อายหลานมึงเลย
ก็เห็นซึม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 อันตื่นมาเนี่ยก็เห็นหน้าบูดบูดได้
แม่นตื่นมากระตื่นนอนใหม่นั่งสินาบูดแต่นั่นก็สิเป็นโรคสุดตัวเจ้าของนะก็สินั่ง
ก็ก็บ่อยากว่าน้ำข้น เมนไปเบิดเบิ่งขึ้นแนมเบิ่งกันยังไง
มันแนมได้หางตาผมได้เอายางบ้านนะ อย่าคือว่าเครียดได้ยาเนี่ยแนมได้หาง
แล้วเดี๋ยวกูก็จะจัดทาง
มึงเครียดได้ผู้ใดมาลงตามเนี่ย ตื่นเช้ามาจะเป็นศพตามันเด้อมันเป็นตาซ้ำเนี่ยมันตื่นมาใหม่ๆนะ
ตาใช่ใช่
นัดแต่สี่มาสิบเอ็ดโมง
เจ็ดโมงตัวโทรไปประมาณเลย โอเคครับพี่น้องครับฝากบรรยากาศไว้จำนี้แล้วพี่น้อง ว่าวแล้วก็หัวขวัญกันเองขายกันเองแก่งนี่นะขายจะมีบทสิขายแล้ว
กูตื่นมากูจะคายอีเถ่ามึงทาเก่าแล้วทาประจำเลยนะ
ถ่ายเนี่ย
นอนงะ
อันอันบ่ออกบ่
ฉันไม่ให้หล่อนเข้าห้องค่ะ หล่อนนอนโซฟา
ไอ้ข่าว
โอเคครับพี่น้องครับพบกันกรุงเทพนะครับจ้าสวัสดีครับพี่น้อง
ไอ้ข่าวนอนบ่ได้ ติ่งขึ้นอย่าง
เฮ็ดหยังกันน่าเกลียดน่าเกลียดได้อัน
บอก
อันห่อแล้วบ่พอ กินอิ่มแล้ว